สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอวดกุหลาบหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ เป็นบอนสีนะคะ อันนี้ตัวนี้มีหลายต้นเลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะค่ะ ก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตั้งใจจะอวดกุหลาบเพื่อนๆนะคะ คือเรา รีปลูกมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ออกดอกแค่นี้ก็ปลื้มมากค่ะนะคะ สวัสดีจ้าเจ้าขาวนะคะ นางไม่เข้าบ้านค่ะนางอยู่ข้างนอกนะคะ ดู นะคะกินอาหารเขาก็ตั้งนานแล้วแม่เขาจับโอ๊ะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดีก็เดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ จับดู นะตรงจุดนี้เป็นสีชมพูนะถ้าใครรู้ชื่อก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ รีปลูกไว้เป็นร่มให้กุหลาบค่ะ นะอันนี้มันอยู่ข้างล่างเนาะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่มีอะไรนะคะทำคลิปทักทายเพื่อนๆดีก็ร้องเพลงบ้างทำอะไรบ้างเบื่ออยู่แต่บ้านนะคะ กลางคืนก็มาเดินเก็บหอยทากค่ะบ๊ายบาย